ไปดูความเห็นของอีกท่านหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะอยู่ที่คุณสุชาตินะครับคุณสุชาติก็ออกมาระบุครับคุณผู้ชมบอกว่า
ครับ
การเมืองมองเป็นของเล่นไม่ได้
ครับ
นะครับเตือนก้าวไกลเนี่ยอย่างงองแงแล้วก็ทำไฟไหม้ฟาง
ครับวันนี้ครับคุณสุชาติชมกลิ่นฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติกล่าวถึงจุดยืนของพรรคครับกรณีเสียงเรียกร้องให้ทุกพรรคการเมืองโหวตให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อผ่าทางตันเพื่อปิดสวิตช์สวครับ
ครับ ครับ
โดยคุณสุชาติกล่าวนะฮะว่าตนไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งเป็นเรื่องของพรรคพวกที่ต้องไปคุยกันเองครับขอให้ใจเย็นๆเพราะขณะนี้ยังไม่รู้ว่าเมื่อรับรองสสแล้วจะได้จำนวนเท่าใดก่อนนะฮะแล้วก็ย้ำว่าตนไม่ใช่กรรมการบริหารพรรคจึงตอบแทนไม่ได้แต่ส่วนตัวเนี่ยไม่ได้มีนโยบายหรือความคิดตรงกับพรรคก้าวไกลครับผมจะไปอยู่กับเขาได้อย่างไรเขาได้คะแนน 30% ของผู้มาใช้สิทธิ์ทั้งหมด 14 ล้านเสียงได้ไม่ถึงครึ่งก็ต้องถามกลับเหมือนกันครับ
ครับบอกว่าส่วนมากที่กดดันให้ส่วนที่มากดดันให้สวนะครับต้องเคารพเสียงประชาชนคุณสุชาติก็บอกว่าสื่อต้องเป็นกระจกเงาสะท้อนกลับไปบ้างเหมือนเด็กงองแงกินขนมเรียกกินอมยิ้มอย่างเดียวมันต้องดูเหตุและผลผู้ใหญ่หลายพรรคก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วแต่ละพรรคมีจุดยืนมีนโยบายพรรคของตนเองครับเขาจะไปแหกข้อบังคับพรรคเขาได้อย่างไรนะครับผู้สื่อข่าวถามนะย้ำบอกว่าอย่างไรก็รวมกันไม่ได้กับพรรคก้าวไกลแน่นอนใช่หรือไม่นะครับคุณสุชาติก็กล่าวนะครับว่าการเมืองจะมองเป็นของเล่นไม่ได้การเมืองคือประเทศชาติบ้านเมืองการเมืองคือพี่น้องประชาชนการเมืองคือความยั่งยืนของลูกหลานเราในอนาคตเราจะมองการเมืองเป็นของเล่นแค่อารมณ์ชั่ววูบเหมือนไฟไหม้ฟางหรือมันไม่ใช่นะเราต้องมีอุดมการณ์ที่เข้มแข็งและชัดเจนไม่ใช่อุดมการณ์ที่จะไปช่วยเขาแล้วมันเกี่ยวอะไรมันไม่เกี่ยวกันส่วนตัวมีเอกสิทธิ์สสมีเอกสิทธิ์ทุกคนนะครับ
ฮะ ครับ
ไปฟังเสียงของคุณสุชาติด้วยครับ
มองการเมืองเป็นคนของเล่นไม่ได้นะการเมืองคือประเทศชาติบ้านเมืองนะการเมืองคือพี่น้องประชาชนนะ การเมืองคือความยั่งยืนลูกหลานเราในอนาคตนะเราจะมองการเมืองเป็นของเล่นแค่อารมณ์ชั่ววูบเหมือนไฟไหม้ฟางเหรอมันไม่ใช่นะครับเพราะเราต้องมีอุดมการณ์ นะครับแล้วอุดมการณ์นี้มันต้องอุดมการณ์ที่เข้มแข็งแล้วก็ชัดเจน ไม่ใช่ อุดมการณ์ที่จะไปช่วยเขาโดยที่เรามันเกี่ยวอะไรมันไม่เกี่ยวกันนะ
อืมแสดงว่าไม่ยอมเด็ดขาดถ้าพรรคจะไปร่วมใช่ไหมคะ
ถูกไหมฮะ คือผมในส่วนตัวผมมีเอกสิทธิ์ครับ แล้วแต่ผมมีเอกสิทธิ์ของผมสสมีเอกสิทธิ์ทุกคนถ้าเกิดพรรคทางพรรคก้าวไกลขอเสียงไม่ยากเอ่ยชื่อถ้าเรียกร้องมาต้องออกมาช่วยเพื่อจะตั้งรัฐบาลได้ก็คุณด่าเขาทุกวันทุกวันทุกวันเขาจะไปอยู่กับคุณยังไงอ่ะถูกไหมฮะ แล้วชาวบ้านที่เขาเลือกเรามาเสียงประชาชน เราต้องกลับไปถามประชาชนด้วยนะผมเนี่ยไม่ใช่พูดเล่นๆนะ
เรื่องนี้พรรคต้องโหวตไปในทิศทางเดียวกันไหมคะเรื่องนายกอะค่ะ
ถึงเวลา เอาผมว่าเอกสิทธิ์ส่วนตัวนะในอันดับแรก
อืม
ครับอย่างที่ทราบนะพี่โอนะตอนนี้ทางพรรคก้าวไกลกับอีก6พรรคร่วมที่บอกว่าจะเป็นการรวม
ครับ อืม
ชวนมาร่วมตั้งรัฐบาลเนี่ยมีการพูดคุยกันอยู่นะครับที่ร้านอาหารครับก็ยังไม่มีข้อยุตินะ
จะคุยกันวันนี้ ครับ ครับ